รางวัลประเภท ภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม คุณโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์จากขุนพันธ์3ค่ะ
คุณโตโน่ภาคินครับ
ได้เห็นเพื่อนๆที่มีชื่อ เข้าชิงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแค่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วครับผมขอบคุณ ทีมงานเบื้องหน้า นักแสดงทุกๆคนไม่ว่าจะรับบทไหนหรือว่า ทีมงานเบื้องหลังทุกคนตากล้องช่างไฟสวัสดิการเราเหนื่อยกันมากๆเลยครับเราถ่ายท่ามกลางอากาศที่มันร้อนมากบทเสือดำก็เป็นบทที่ ค่อนข้างจะยาก แล้วก็หนักมากที่สุดบทหนึ่งในชีวิตเลยครับความเหนื่อยยากในการที่จะต้องเริ่มทำการบ้านเพื่อจะเป็นพ่อเสือดำข้างนอกด้วยที่เขาก็ยังไม่เคยได้เห็นผมเล่นหนังในแนวแบบนี้ พี่โขมผู้กำกับบอกว่าให้เสือดำเป็นตัวแทนของดิน ดินเวลาโดนถมน้ำลายใส่ดินก็นิ่ง ดินก็อดทนแต่เสือดำเป็นดินที่ต่างออกไปเป็นดินที่เขาเลือกที่จะเป็นแผ่นดินไหวเลือกที่จะไม่หยุดดังนั้นผมคิดว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ในนี้โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปเร็วฮะบางคนอาจจะต้องเจอกับสิ่งหนักๆในชีวิตคอมเมนต์คำพูดคำดูถูกของคนอยู่ที่ใจของพวกเราเองนะฮะว่าจะอดทนได้ไหม รักในสิ่งที่ กำลังทำพอไหม เชื่อในความฝันของตัวเองพอไหมที่จะไปเป็นอย่างนั้นให้ได้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังสู้อยู่นะครับขอบคุณมากครับ